สวัสดีนะครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่อง tawan akira นะครับ เย้เนี่ยครับทุกคนเราจะมาเล่นเกม Skibidi Toilet กัน ซึ่งนี่คือ part สองนะครับทุกคน มาเลย ซึ่งผมก็บอกไปแล้วนะครับทุกคนว่าเดี๋ยวจะมี part สองซึ่งนี่นะครับ part สอง ซึ่งผมก็จะเล่นต่อเลยนะครับ มาตอนนี้ผมก็มีเงิน สองพันห้าร้อย เดี๋ยวผมจะไปให้ถึงเงิน สามพัน พร้อมกับทุกคน เย้ มาครับทุกคนตอนนี้ผมก็อุ้ย Skibidi Toilet เต็มเลย ว้าว ตอนนี้ผมใช้ skill อะไรไม่ได้เลยน่าจะเป็นเพราะว่า ไอ้ตรงนั้นมันขัดกับ skill ผมนะครับ เฮ้ยหรือว่านี่ไม่ใช่การขัดละนี่ bug ละ นี่ bug แล้วหรือเปล่า อ่ะสงสัย bug แล้วนะครับคนมาไปกันเลย อ้าวแต่ warp ได้มันคืออะไรเนี่ย ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวผมจะไปใช้ ไททันให้ทุกคนเห็นเลย ตอนนี้เราก็ขาดเงินอีกสองร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ ก็กำลังจะพูดเลยว่าตอนนี้มีเงิน สามพัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ว้าวว้าวว้าว พวกนี้นี่ โอเคทุกคนมา ตอนนี้ผมก็ได้ warp ไปเลย warp ไม่ได้ลืม ตอนนี้ผม bug อยู่ทุกคนมา ผมก็จะอยู่เป็นทีวีคอย support นะ อยู่ใกล้คนนี้เผื่อปลอดภัย Engineer ช่วยเราด้วย โอ้ดีมาก ช่วยรักษา toilet ดีมาก ผมว่าเกม bug นะครับ เพราะแต่ละคนไม่สามารถใช้ skill ได้ ยกเว้นบางคนไปเลย Engineer ไม่ต้องห่วงเรา เราใช้ skill ไม่ได้หรอ bug ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมก็ใช้นี้ได้ อย่างน้อยก็สร้าง damage นะครับทุกคน อ่า ตอนนี้ผมก็มีเงิน สามพัน เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหัวหน้าคอกแมนก็ยังอยู่ที่เดิม เลือดไม่ลด อะไรไม่ลดเลย ปกติมาก ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับทุกคน ไปเป็นไททันดิวแมนไงล่ะ เอาไหนยังไม่ได้เป็นเลย อ่ะ มายืนมองวิว Skibidi Toilet สวยจังเลย แบบนี้เหรอ อ่า วิว Skibidi Toilet ช่างสวยงาม สวยงามจริงๆ เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน ผมไม่ใช้ skill ได้ แต่ทำไม ผมใช้ไม่ค่อยได้ ผมงง เฮ้ย ไอ้นี่ มัน โอ๊ย ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน อ้า อย่าถีบเราสิ แกะพาราไซต์ออกอยู่ เออ เออ ทุกคนตอนนี้ผมได้ช่วยตัวนี้เรียบร้อย ซึ่งตัวนี้เขาต้องการหลุดพ้นนะครับทุกคน หลุดพ้นจากพาราไซต์แล้วเพื่อนไปช่วยพวกเราให้ได้มากที่ อุ้ยตายแล้ว ออกมันตายแล้ว ทุกคน ตัวตะกี้ที่ผมเพิ่งช่วยตายแล้ว นะทุกคนตอนนี้ นะทุกคนไปกันเลย ไม่ต้องห่วงนะครับทุกคน เพราะเรากำลังจะ เป็นไททัน แต่ก่อนที่ผมจะเป็นไททัน ทุกคนต้องกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมก่อน ผมจะซื้อมา แล้วถ้าทุกคนไม่กดติดตาม ผมจะไม่กดใช้ อ่ะ ทุกคนนี่ผมก็มีเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมจะไม่กดใช้จนกว่าทุกคนจะกดติดตาม ทุกคนกดติดตามยัง กดติดตามยังทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ยัง กดแล้วใช่ไหมทุกคน มา ว้า แปลงร่าง เออ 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 ว้าย เกิดมาพอดีเลย ว้าย ผมจะได้ใช้ไหมเนี่ย มุดดี ผมต้องกำจัดตัวนี้ก่อนทุกคน อ่ะ มุดดินหนีสิครับ รออะไรทุกคน มาตอนนี้ผมก็ได้เวลากำจัดแต่ละตัวเรียบร้อย เออ เชียงเชียง เออ ดีมาก ทีวีแมน อยู่ มันมีการปล่อยเรดาร์อะไรไหมเนี่ยเฮ้ออ้าวอะไร อะไรเนี่ย ผมไม่ทันเห็นเลย อ้าว ใช้ได้แค่รอบเดียวทุกคน อ๋อ ผมรู้สึกว่าผมโหดขึ้นแล้ว เฮ้ย บ้าคลั่งมากตอนนี้ทุกคน ตอนนี้ผมทุบแกงกาอังให้ตัวเองพังนะครับ เพื่อผมจะได้ใช้ skill ใหม่ๆ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วสิ เออกำปัด กำปัดต่อย กำปัดต่อย ตอนนี้ไม่มีใครสามารถกำจัดพวกเราได้แล้วใช่ไหมทีวี โอเคทุกคนมาถึงเวลาแล้ว เออมึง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  ไม่มีใครสามารถเข้าใกล้ตัวข้าได้ เอือบแมว กดโถส้วม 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 ตอนนี้นะครับทุกคนทุกตัวโดนผมหมดเลย เพราะผมแค่กดโถส้วม เออ เชียง ง่ายมากไททันทีวีแมน ลาลาลา เราต้องทำอีกแล้วใช่ไหม อืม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  ใครเกิดมาแถวผมตอนนี้ฝันไปเลยนะครับทุกคนว่าจะรอด อืมกดโถส้วม อย่าให้เหลือ อืม ออกมา อืม ต่อยเลย ตอนนี้ผมก็ได้เวลา บุตรหนี อย่ามาทำร้ายสิ ไปกันเลยทีวีแมน หัวหน้าคอกหรือเปล่าอ่าวไม่ใช่ นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กลายเป็น ดิวแมนแสนฉลาด โอเคทุกคนมาตอนนี้ดิวแมนผมเริ่มจะมีอาการไม่ไหวแล้วตอนนี้หัวดิวแมนผมสั่นมาก เหมือนเครื่องสว่านที่กำลังจะพัง ซึ่งผมต้องใช้ให้คุ้มที่สุด มุดดินแล้ว แมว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  ผมจะไม่ขึ้นมาจากดินอีกเลย แมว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  อืมผมจะกดโถส้วมอย่างเดียวทุกคน มาผมยอมขึ้นมาแล้วแหละอ๋อ มาขุดดินเลย ขุดดิน งำ อือ กระทืบให้ตายทุกคนตัวนี้ อือ อ่ะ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 ไม่มีใครสามารถทำอะไรผมได้แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยสั่นสั่นสั่นไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วว้าอู้อ้าว มาตอนนี้ทุกคน เราก็ยังหาเงินได้ไม่เยอะ อ่า หัวหน้าคอก อ้าว หัวหน้าคอกไม่รอดแล้ว หรือเปล่า หัวหน้าคอกครับ อยู่ไหม ว้าว เฮ้ยเหยียบ กระโดด หัวหน้าคอก ตอนนี้เราคือไททันสองตัวใช่ไหม ที วีแมน ใช่เลย ดีมาก ไททัน ที วีแมน พวกเราก็จะปกป้องเมืองนี้ ใช่ไหม ถึงมันจะพังไปแล้วก็ตาม ทุกคนตอนนี้ นั่นคือเศษซากของเผ่าพันธุ์พวกเรา ส่วนแฟนทีวีแมน เออเหยียบ เหยียบ อือ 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 เมื่อไหร่เกมจะเริ่มทุกคน ผมทนไม่ไหวกับแล้ว สงสัยมันคือการปล่อยก่อนนะครับ มุดดิน เออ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  ผมไม่รอแล้วได้ไหมทุกคน อ่า ไปกันเลยดีกว่า บาย เงา ตอนนี้นะครับคนผมก็ ผมว่าเกมน่าจะบั๊กแล้วแหละ ขึ้นมาก่อน เกมน่าจะบั๊กได้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ย เกมยังไม่บั๊กทุกคน เกมยังไม่บั๊ก ตอนนี้ผมรู้สึกอยากใช้มากเลย มา ไหนๆก็ไหนๆละ ใช้ไปเลยทุกคน อืม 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 มา มาเลย เจ้าไม่มีสิทธิ์รอด เออไอตัวนี้มีไว้เพื่ออะไรทุกคน สงสัยมีไว้โจมตีตัวที่สูงกว่าหัวนะครับทุกคน เพื่อที่เราจะรอด นะ โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องtawan akiraด้วยครับ บ๊ายบาย เย้ บ๊ายบาย แมว